How to Live ตอนที่ 8 กินน้อย ทำ IF แล้วสุขภาพดีจริงหรือ สำหรับหนังสือ How to Live ที่เขียนโดยพีเตอร์ Attia ถ้าจะมีหัวข้อไหนที่น่าจะโดนวิจารณ์เยอะที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินเพราะด็อกเตอร์ แอทีอมองว่ามันไม่ได้สำคัญมากเท่ากับการออกกำลังกาย ด็อกเตอร์แอทีอมองว่าหลายคนยึดติดเรื่องวิธีกินที่ถูกต้องมากเกินไปจนกลายเป็นกลุ่มเป็นก๊กหรือแม้กระทั่งจนแทบจะกลายเป็นลัทธิเช่นวีแกน คีโต low carb แอตคินส์ IF Intermittent Fasting ต่างฝ่ายต่างก็มองว่าวิธีของกลุ่มตัวเองนั้นดีที่สุด ตัวด็อกเตอร์ แอทีอานั้นก็เคยลองกินอาหารมาหลายวิธีแล้ว ตอนที่เขาเคยอ้วนมากๆก็ใช้วิธี keto diet แล้วได้ผลเวลาอดอาหารก็อดจริงจังเช่นดื่มน้ำอย่างเดียวเป็นเวลา 10 วัน และเขาก็เคยเชื่อว่าอาหารการกินนั้นสำคัญที่สุดสำหรับการดูแลสุขภาพ แต่ตอนนี้เขาไม่ได้เชื่อแบบนั้นแล้ว หลังจากที่ได้ทำงานกับคนไข้มานับร้อยนับพันคน เขาก็ได้ค้นพบว่ามันไม่มี one size fits all เพราะร่างกายของแต่ละคนนั้นตอบสนองอาหารแต่ละประเภทต่างกันไปคนบางคนสามารถกินไขมันอิ่มตัวได้มากมาย โดยที่ค่า LDL แทบจะไม่กระดิกขณะที่คนบางคนกินเบคอนไม่เท่าไหร่ LDL ก็พุ่งกระฉูด สิ่งที่ด็อกเตอร์ แอทีอาเน้นย้ำมากที่สุดคือเราต้องกินโปรตีนให้พอ โดยเฉพาะตอนที่เราอายุเยอะขึ้นเพราะโปรตีนคือสิ่งที่จำเป็นสำหรับร่างกายในการสร้างมวลกล้ามเนื้อ และอย่างที่เคยกล่าวไปในบทก่อนๆว่า เมื่อเราแก่ตัวลงไปมวลกล้ามเนื้อเราจะหดหายลงไปมาก เมื่อไม่มีกล้ามเนื้อเราก็จะบาดเจ็บได้ง่ายล้มได้ง่าย ซึ่งทำให้เราไม่สามารถกลับมาออกกำลังกายได้ และนั่นจะเป็นวงจร อุบาทที่พาให้สุขภาพเราเสื่อมทรุดลงเรื่อยๆ มีหลายประเด็นที่ด็อกเตอร์ แอทีอากล่าวถึงแล้วน่าสนใจ และอาจจะทำให้เราต้องกลับมาทบทวนความคิดใหม่สำหรับเรื่องความเชื่อด้านอาหารการกินผมขอหยิบยกมาแค่เพียงบางประเด็นที่น่าจะสอดคล้องกับบริบทคนไทยเป็นพิเศษนะครับ ต้นกำเนิด fasting แบบ1เศษ6ส่วน8การควบคุมอาหารนั้นทำได้ 3 แบบ Control Caloric Restriction ลดปริมาณให้น้อยลง ดร. Dietary Restrictions กินประเภทให้น้อยลง เช่นไม่กินเนื้อไม่กินนมไม่กินแป้ง TR Time Restrictions กินภายใต้เวลาที่น้อยลงเช่นตั้งเป้าว่าวันนี้กินได้ช่วงกี่โมงถึงกี่โมง ช่วง 5 ปีที่ผ่านมาเรื่อง Intermittent Fasting หรือ IF นั้นเป็นที่นิยมในหมู่คนไทยขึ้นอย่างมาก และการทำ IF ที่เราได้ยินกันประจำคือ1เศษ6ส่วน8หมายความว่าไม่กิน 16 ชั่วโมง และกินเพียง 8 ชั่วโมง เช่นตอนเช้าไม่กินข้าวแล้วเริ่มกินมื้อแรกตอนเที่ยงกินอีกมื้อตอน1ทุ่ม ดังนั้นช่วงเวลาที่เรากินข้าวคือ 12 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา 8 ชั่วโมง แล้วตั้งแต่ 20 นาฬิกาถึงเที่ยงวันถัดไป 16 ชั่วโมงเราไม่กินอะไรเลย หรือบางคนอาจจะกินข้าวเช้าตอน 8 โมงกินมื้อที่ 2 ตอนบ่าย 3 แล้วไม่กินข้าวเย็น ดังนั้นช่วง 4 โมงเย็นถึง 8 โมงเช้า ก็เป็นช่วงที่ไม่ได้กินอะไรเป็นเวลา 16 ชั่วโมงเช่นกัน ว่าแต่ว่าตัวเลข1เศษ6ส่วน8มาจากไหนกัน จุดตั้งต้นของความเชื่อเรื่อง1เศษ6ส่วน8 fasting มาจากการทดลองที่ทำกับหนูที่พบว่าหนูที่ได้กินแค่ 8 ชั่วโมง จะมีสุขภาพที่แข็งแรงกว่า และมีน้ำหนักน้อยกว่าหนูที่ได้กินตลอดทั้งวันแม้ว่าสุดท้ายแล้วจะกินอาหารชนิดเดียวกันในปริมาณเท่ากันในแต่ละวันก็ตาม Reference ใน Outlive ชี้ไปที่งานวิจัย 2 ชิ้นนี้
The time-restricted mice gained less weight. Hattori et al., 2012. A 16-hour fast for a mouse. Jensen et al., 2013.
งานวิจัยนี้จึงทำให้เกิดความเชื่อเรื่องการกินเพียงวันละ 8 ชั่วโมง ซึ่งด็อกเตอร์ อาทีอาเรียกว่าเป็น fad หรือแฟชั่นสมัยนิยมที่ไม่ยั่งยืน คำวิจารณ์หลักของด็อกเตอร์ อาทีอาก็คือหนูทดลองนั้นมีอายุแค่ 2-3 ปี และถ้ามันขาดอาหารเพียงแค่ 48 ชั่วโมงมันก็เสียชีวิตแล้ว ดังนั้นการอดอาหาร 16 ชั่วโมงของหนู จึงมีค่าเท่ากับการอดอาหารหลายวันของมนุษย์ การเห็นว่าหนูอดอาหาร 16 ชั่วโมงแล้วมีประโยชน์แล้วหยิบ 16 ชั่วโมงมาใช้โต้งๆกับมนุษย์ จึงเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม เพราะมันเทียบกันตรงๆแบบนั้นไม่ได้ ในการทดลองของ Eaton Weiss ในปี 2020 ก็พบว่าเมื่อนำอาสาสมัคร 116 คนมาทำ1เศษ6ส่วน8 IF ก็ไม่พบประโยชน์เรื่องการลดน้ำหนักหรือตัววัดผลด้านสุขภาพอื่นๆ แต่อย่างใด กินน้อยลงแล้วอายุยืนจริงหรือ อีกความเชื่อหนึ่งที่ด็อกเตอร์ อาทีอาวิจารณ์ก็คือกินน้อยลงแล้วจะอายุยืน มีการทดลองครั้งใหญ่สองครั้งที่ทั้ง confirm และสร้างความสับสนให้กับชุดความคิดนี้ การทดลองแรกถูกตีพิมพ์ในปี 2009 ในวารสาร Journal นักวิจัยที่ University of Wisconsin ติดตามลิงวอก หรือ Rhesus Monkey 76 ตัวเป็นเวลา 20 ปี และพบว่าลิงที่ได้รับอนุญาตให้กินน้อยกว่านั้นมีอายุที่ยืนยาวกว่าลิงที่กินได้ไม่จำกัด ผลงานวิจัยนี้โด่งดังมาก The New York Times ถึงกับเอาข่าวนี้ขึ้นหน้าหนึ่ง โดยโปรยหัวว่า Dieting Monkeys Offer Hope for Living Monkeys ภาพประกอบเป็นลิงสองตัวชื่อเคนดูกับโออัน คอนโทอายุ 27 ปี แต่ยังดูหนุ่มแน่นแข็งแรงดีขณะที่โออันที่แก่กว่าเพียง 2 ปีนั้นหย่อนยานและแก่ง่อม โออันนั้นอยู่ใน control group คืออยากกินอะไรก็กินไปเลย ส่วนคอนโทนั้นอยู่ในกลุ่มที่ลดอาหาร คือได้กินอาหารน้อยกว่ากลุ่ม control ประมาณ 25%กลุ่มที่ลดอาหารนั้นสุขภาพแข็งแรงกว่าอย่างชัดเจน นักวิจัยได้ข้อสรุปว่าข้อมูลชี้ให้เห็นว่าการลดปริมาณอาหาร caloric restriction นั้นช่วยชะลอวัยในสัตว์ตระกูลไพรเมต primate species หรือสัตว์ตระกูลวานร ได้ อีกเพียง 3 ปีถัดมาในปี 2012 The New York Times ก็ตีพิมพ์งานวิจัยอีกชิ้นหนึ่ง แต่พาดหัวคราวนี้ต่างออกไป Sweet Diet Doesn't Prolong Life at least in Monkeys งานวิจัยนี้จัดทำโดย National Institute on Aging ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ National Institute of Health NIH โดยงานวิจัยเริ่มตั้งแต่ช่วงปี 1980s และกระบวนการวิจัยก็คล้ายคลึงกับงานวิจัยของวิสคอนซินมาก คือให้ลิงวอกกลุ่มหนึ่งกินอาหารน้อยกว่าอีกกลุ่มหนึ่งประมาณ 25%แต่ผลปรากฏว่าสุขภาพของลิงที่กินจุกับลิงที่กินน้อยกลับไม่ต่างกันเลย เมื่อนักข่าวลองนำงานวิจัย2ชิ้นนี้มาเปรียบเทียบดูก็พบข้อแตกต่างที่สำคัญนั่นคืออาหารที่ลิงกิน ที่วิสคอนซินลิงได้กินอาหารกล่องที่ผ่านกระบวนการมา Highly Processed Food ขณะที่ลิงของ NIH นั้นอาหารจะมีคุณภาพกว่า และมีปริมาณน้ำตาลน้อยกว่า โดยมีน้ำตาลแค่ 4%ในขณะที่อาหารของลิงวิสคอนซินมีน้ำตาลถึง 28.5% ถ้าจะเทียบเคียงให้เห็นภาพลิงวิสคอนซินเหมือนได้กินแต่อาหารจังฟู้ดขณะที่ลิงของ NIH นั้นกินแต่สลัดบาร์ ดังนั้นถ้าคุณกินแต่จังฟู้ดการกินให้น้อยลงย่อมส่งผลดีต่อสุขภาพมากกว่าอยู่แล้ว แต่นักวิจัยของวิสคอนซินก็ออกมาแก้ต่างว่าอาหารที่พวกเขาให้ลิงกินนั้น มีความคล้ายคลึงกับอาหารที่ชาวอเมริกันกินเป็นประจำหรือที่เรียกว่า SAD Standard American Diet นั่นคืออาหารที่เป็น processed food แต่ถ้าคุณกินอาหารที่ดีอยู่แล้วการอดอาหารกลับไม่ได้มีผลเท่าต่ออายุที่ยืนยาวเท่าไหร่ยกเว้น เพียงเรื่องเดียวคือการลดปริมาณอาหารลงนิดหน่อย อาจมีส่วนช่วยลดอัตราการเกิดมะเร็งได้ในกลุ่มลิงที่กินน้อยไม่ว่าจะที่วิสคอนซินหรือของ NIH ต่างก็พบว่ามีโอกาสเป็นมะเร็งน้อยลง ดร.แอทีอาจึงสรุปว่าหากกินอาหารที่คุณภาพดีอยู่แล้วการอดอาหารหรือลดปริมาณอาหารอาจไม่ใช่สิ่งจำเป็น และดร.แอทีอาก็มองด้วยว่าประโยชน์ที่ได้จากการลดสารอาหาร อาจจะไม่คุ้มกับสิ่งที่ต้องเสียไปนั่นคือมวลกล้ามเนื้อที่น้อยลง และระบบภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอลง ลิงในการทดลองถูกเลี้ยงอยู่ในพื้นที่ที่สะอาด และได้รับการฆ่าเชื้ออย่างสม่ำเสมอ แต่มนุษย์อย่างเราไม่ได้อยู่ในห้องปลอดเชื้อเราต้องเจอเชื้อโรคและสิ่งสกปรกมากมาย ดังนั้นการรับประทานสารอาหารให้พอเพียง จึงจำเป็นอย่างยิ่งต่อการมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงเพื่อต่อกรกับเชื้อโรคต่างๆ อาหารที่กินแล้วอายุยืนอาหารที่กินแล้วอายุสั้น ดร.แอทีอาบอกว่าถ้าเห็นข่าวหรืองานวิจัยชิ้นไหนเคลมว่าอาหารชนิดนี้กินแล้วอายุยืนหรืออาหารชนิดไหนก่อโรคให้ตั้งแง่ไว้ก่อน เพราะอย่างที่กล่าวไปข้างต้นว่าร่างกายของแต่ละคนตอบสนองอาหารแต่ละชนิดไม่เหมือนกัน ดังนั้นเราไม่สามารถบอกได้โดยแน่ว่าอะไรจะดีหรือแย่กับเราบ้าง งานวิจัยหลายชิ้นมักจะให้อาสาสมัครทำ Food Frequency Questionnaire ที่ให้ระบุว่ากินอาหารแต่ละชนิดบ่อยแค่ไหนในเดือนที่ผ่านมา ลอง Google ตัว questionnaire ดูแล้วจะเห็นภาพ ซึ่งวิธีวิจัยแบบนี้มีจุดอ่อนมากมาย เพราะคนส่วนใหญ่จะไม่ได้หรอกว่าตัวเองกินอะไรไปบ้างเอาแค่ 3 วันที่แล้วกินอะไรยังลำบาก แต่นี่กลับจะให้กรอกข้อมูลของพฤติกรรมการกินทั้งเดือน ต่อมาก็คืองานวิจัยหลายชิ้นไม่ได้มีการคัดกรองกลุ่มตัวอย่าง เราอาจเคยเห็นข่าวว่าการดื่มน้ำอัดลมแบบไดเอทไร้น้ำตาล นั้นมีความเชื่อมโยงกับไขมันในช่องท้องภาวะดื้ออินซูลิน และการเป็นโรคหัวใจข้อสรุปของงานวิจัยกลุ่มนี้ คือบอกให้เลิกกินน้ำอัดลมไร้น้ำตาล แต่สิ่งที่งานวิจัยลืมถามก็คือคนกลุ่มไหนที่มีแนวโน้มจะดื่มน้ำอัดลมไร้น้ำตาล คำตอบก็คือคนที่อ้วนอยู่แล้ว หรือน้ำตาลในเลือดสูงอยู่แล้วนั่นเอง เพราะพวกเขากังวลเรื่องเหล่านี้เขาจึงหันมาดื่มน้ำอัดลมไร้น้ำตาล ดังนั้นน้ำอัดลมไร้น้ำตาล จึงไม่ใช่ต้นเหตุที่ก่อให้เกิดไขมันในช่องท้องเพียงแต่คนที่มีไขมันในช่องท้องนั้น มีโอกาสมากกว่าคนปกติที่จะเลือกดื่มน้ำอัดลมไร้น้ำตาลต่างหาก หรือเราคงเคยได้ยินว่าการดื่มแอลกอฮอล์หรือดื่มไวน์ในปริมาณที่เหมาะสมจะช่วยให้อายุยืน งานวิจัยแบบนี้ก็ตกเป็นเหยื่อของ Healthy User Bias คือคนที่อายุเยอะแล้ว แต่ยังดื่มเหล้าดื่มไวน์ไหวนั้นดื่มได้เพราะพวกเขายังแข็งแรงอยู่ เขาดื่มไวน์เพราะว่าเขาแข็งแรงไม่ใช่แข็งแรง เพราะดื่มไวน์ในขณะที่คนที่อายุเยอะแล้ว และไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์ก็อาจเป็นเพราะว่ามีปัญหาสุขภาพอื่น ๆ ที่ทำให้ต้องเลี่ยงเครื่องดื่มเหล่านี้ หรือคนที่ไม่แข็งแรงบางคนก็เสียชีวิตไปนานแล้ว เลยไม่ได้อยู่ในกลุ่มตัวอย่าง หากเรานำงานวิจัยเหล่านี้มากางใหม่แล้วตัดปัจจัยที่เกี่ยวข้องออกเช่นค่า BMI ฐานะทางการเงิน และการไม่สูบบุหรี่เราก็จะพบว่าประโยชน์ที่ได้จากการดื่มแอลกอฮอล์นั้นอันตรธานหายไปหมดเช่นกัน ดังนั้นการบริโภคแอลกอฮอล์ไม่ว่าจะในปริมาณแค่ไหนก็ไม่สามารถเรียกได้ว่าดีต่อสุขภาพ ในบทนี้เหมือนจะมีแค่อาหารชนิดเดียวที่ด็อกเตอร์ อาทียอมรับว่าช่วยสร้างความแตกต่างได้จริง ๆ โดยเฉพาะในกลุ่มคนที่เป็นโรคเบาหวานและโรคหัวใจนั่นก็คือ Mediterranean Diet โดยคนที่บริโภคน้ำมันมะกอก และถั่วนั้นจะมีโอกาสหัวใจวายน้อยลง 28-31% บทสรุปเรื่องการกินอาหาร หนังสือ Outlive ไม่ค่อยเน้นมากนักว่าเราควรกินอะไร หรือไม่ควรกินอะไร หรือการ fasting ดี หรือไม่ดีคำตอบขึ้นอยู่กับว่าเราประสบสภาวะแบบไหนอยู่ และร่างกายของเราตอบสนองต่ออาหารต่างๆ แบบไหน ถ้าเราเป็นคนที่มีน้ำตาลในเลือดสูงด็อกเตอร์ อาทีแนะนำให้ทดลองใช้ Continuous Glucose Monitor CGM ซึ่งจะสามารถรายงานผลเป็นรายชั่วโมงได้เลยว่าอาหารที่เรากินเข้าไปมีผลต่อค่าน้ำตาลในเลือดอย่างไรบ้างเราจะได้เลือกอาหารที่เหมาะกับเรา แต่สำหรับคนส่วนใหญ่ที่ไม่ได้มีปัญหาด้านสุขภาพการกินอาหารที่คุณภาพดีในปริมาณที่เหมาะสมนั้น ก็เพียงพอแล้วแค่ต้อง make sure ว่าเราได้โปรตีนมากเพียงพอโดยด็อกเตอร์ ที่แนะนำว่าแต่ละวันควรบริโภคโปรตีน 1.6 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณหนัก 60 กิโลก็ควรบริโภคโปรตีนให้ 96 กรัมเป็นต้น ส่วนอะไรที่เป็นแฟชั่นเช่นการ fasting keto diet ก็ทดลองทำได้แต่อย่าไปยึดมั่นถือมั่นกับมันมากนัก มันอาจจะช่วยให้เราแก้ปัญหาสุขภาพบางอย่างได้ แต่หากสุขภาพเรากลับมาแข็งแรงเป็นปกติก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไรที่มันทรมานสังขารเกินความจำเป็น